ก็ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายพี่น้องเอ้ยมาตอบคำถาม เอฟ ซี พี่น้อง ไอ้ พอดีเพิ่นถามมา เพิ่นบอกว่าไอ้นาของเพิ่นนี่ นาหว่านของเพิ่นนี่มัน มันหญ้ามันหลายเพิ่นว่าหญ้ามันเยอะ แล้วทีนี้ เพิ่นบอกว่าสิเฮ็ดแนวใดสิกำจัดยังไง เออ ก็คือว่าล่ะคือนาหว่านนาหยอดมันก็หญ้ามันก็หลายธรรมดาพี่น้องแต่ว่าอันนี้นี่มันมันบ่มีหญ้าดอกพี่น้องมันไม่มีหญ้าหรอก เออเพราะว่านานี้มันเป็นนาลุ่มพี่น้อง แต่ว่าผมสิ ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ อืม ก็คือพี่น้อง อันนี้นี่สิสิพูดในไอ้เทคนิค วิธีการส่วนตัวของผมเด้อพี่น้องเด้อ ว่านาหว่าน ข้าวแห้งหรือว่านาหยอดนี่พี่น้อง คือหญ้ามันหลายหญ้ามันเยอะนี่เราจะกำจัดยังไง อืมคือบางคนก็บอกว่าเออลงไปถอนเนาะ เออแต่สำหรับนาเป็นสิบไร่ยี่สิบไร่เนี่ยถ้าเฮาสิลงไปถอนมันก็มันก็เป็นเรื่องที่ลำบากแม่นบ่พี่น้อง เออก็คือพี่น้อง คือวิธีการไอ้กำจัดไอ้หญ้าของผมนี่ ผมจะรอพี่น้อง ผมจะรอจังหวะ ผมจะรอจังหวะ รอกำจัดทีเดียวเลย ในช่วง ในช่วงเดือนสิงหาคมพี่น้อง เออในช่วงเดือนสิงหาคม ก็คือภายในเดือนสิงหาคมอะไรพี่น้องเออไม่ว่าจะเป็นต้นเดือนกลางเดือนก็แล้วแต่หรือว่าจะปลายเดือนก็แล้วแต่ แต่ ผมจะเลือกเวลาพี่น้องส่วนมากผมจะ ผมจะไอ้กำจัดหญ้าในช่วง ต้นเดือนสิงหาจนถึงกลางเดือนพี่น้องช่วงเนี้ยเออผมจะดูน้ำเป็นหลักพี่น้อง เออบางทีก็กำจัดกลางเดือนพี่น้องบางทีก็กำจัดปลายเดือน อืมกำจัดแนวใดวะติ ก็กำจัดโดยการตัดเลยไปพี่น้องตัด ตัดใบข้าวนะพี่น้องช่วงเดือนสิงหาก็คือช่วงนี้นี่หญ้าเยอะหรือว่าอะไรไงก็ก็ปล่อยไปก่อนพี่น้องปล่อยไปก่อนเพราะว่าถึงเรากำจัดได้มันก็ขึ้นเหมือนเดิมพี่น้องมันก็ขึ้นคือเก่า อืมเพราะว่าอย่างเพราะว่ามันไม่มีน้ำไง เออแต่ในช่วงเดือนสิงหานี่น้ำมันมาแล้ว เราตัดเลยเออตัด อืมใส่ปุ๋ยก่อนพี่น้อง ใส่ปุ๋ยซะก่อนใส่ปุ๋ยเพื่อเร่งการเจริญเติบโตของต้นข้าวซะก่อน ใส่แล้วก็ตัดเลยเออใส่แล้วคือตัดในภายในวันนั้นเลย เออเพื่ออะไรเพื่อที่เราใส่ปุ๋ยก็คือเพื่อไอ้ เร่งการเจริญเติบโตของต้นข้าวพี่น้อง อืมผมเฮ็ดเฮ็ดแบบนี้พี่น้อง ก็คือถ้าให้อย่างว่าอย่างเช่นในนาหยอดนาหว่านเนี่ยบางคนก็ ก็บอกว่าฉีดยาฆ่าหญ้าเพิ่นว่า คือฉีดยาฆ่าหญ้าก็คือหญ้าบางตัวน่ะมันบ่ตายเด้พี่น้อง หญ้าบางตัวมันไม่ตาย พอมันไม่ตายนี่ สารตกค้างพี่น้อง สารตกค้างในข้าวนี่แหละ อืม ก็สุสารตกค้างในดินนี่แหละ ปูปลา กุ้งหอยปูปลาอิหยังมันก็ บัดเราไปกินก็มันก็ตกค้างพี่น้อง คือผม ผมเฮ็ดนานี่ ผมกำจัดหญ้าโดยการไม่ไม่ใช้สารเคมีพี่น้อง เออผมจะตัดอย่างเดียวพี่น้อง เออคือมันขึ้นในช่วงนี้ก็บ่ต้องไปกังวลดอกพี่น้อง เออถ้ามันถ้ามันยังมีต้นข้าวอยู่นะเออข้าวแซมหญ้าหรือว่าหญ้าแซมข้าวเนี่ยก็บ่ต้องไปกังวลพี่น้องเออถ้ามันยังมีต้นข้าวอยู่นะเออแต่ถ้ามันไม่มีต้นข้าวมันมีแต่หญ้านะ <laughs> ถ้าเป็นไปได้ก็ให้หว่านใหม่พี่น้องเออแต่ถ้ามันมีต้นข้าวอยู่แล้ว แล้วมันมีหญ้ามาแซมมาปนน่ะช่วงนี้น่ะช่วงเดือนมิถุนากรกฎาเนี่ยบ่ต้องไปบ่ต้องไปกังวลหรือไม่ต้องไปกลุ้มใจหยังพี่น้อง คือปล่อยมันเลยพี่น้องเออคือหญ้าบางตัวน่ะเดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันครบอายุมัน เดี๋ยวมันก็ออกดอกแล้วมันก็ตายไปเออแต่หญ้าบางตัวพี่น้องหญ้าบางตัวนี่มันบ่ตายพี่น้อง อย่างเช่นหญ้าหวาย หรือว่าหญ้าอะไรล่ะเอิ้นว่าหญ้าอิหยังหญ้าอะไรหญ้าข้าวนกหญ้าหยังพวกนี้มันมันจะออกดอกพร้อม ๆ กันกับข้าวเลยนะหญ้าพวกนี้มันจะไม่ตายก็เราก็รอกำจัดทีเดียวพี่น้องถากำจัดทีเดียว ตัดใบข้าวในช่วงเดือนสิงหารอเลยพี่น้องเออคือตัดใบข้าวก็คือต้องรอน้ำนะพี่น้อง น้ำหน่อยๆแบบนี้ก็บ่บ่แนะนำให้ตัดพี่น้อง คือน้ำนี่อย่างน้อยนะพี่น้อง อย่างน้อยนี่จะต้อง ให้คลุมดินนะพี่น้อง อย่างน้อยนี่น้ำจะต้องคลุมดิน เพื่ออะไร เพื่อเพื่อที่เราตัดแล้วนี่คือให้มันได้หมัก หมักหญ้าหมักใบข้าวด้วยนะพี่น้องให้มันเน่าเออแล้วก็เผื่อเผื่อมันแห้งด้วยนะเออเพราะว่าบางทีนี่ ฝนมันมา ฝนมันมาคือจั่งแบบนี้นี่แม่นบ่แล้วแล้วมันก็ทิ้งช่วงไปอีก มันก็บ่ตกน้ำมันก็แห้ง คือการตัดใบข้าวการกำจัดหญ้าเนี่ยพี่น้อง คือน้ำในนานี่จะต้องไม่แห้งนะพี่น้อง จะต้องไม่แห้งนะ เออ ถ้าเราตัดแล้วจะต้องไม่แห้งนะเออภายในประมาณสักภายในหนึ่งเดือนนะพี่น้อง ภายในหนึ่งเดือนนี่น้ำจะต้องไม่แห้ง เพื่ออะไรเพื่อที่ว่าเราจะได้บ่มพี่น้องบ่มหญ้าบ่มหญ้าบ่มใบข้าวให้มันเน่า เออ ถ้ามันแห้งปุ๊บนี่เฮาตัดไปก็คือเก่าพี่น้องเออเราตัดไปก็เหมือนเดิมหญ้าก็ขึ้นเหมือนเดิม และอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าไม่มีน้ำเนี่ยอย่าตัดพี่น้องอย่าตัดเออสำคัญคือต้องใส่ปุ๋ยก่อนพี่น้อง ใส่ปุ๋ยก่อน ส่วนจะใส่มากจะใส่น้อย ก็เดี๋ยวค่อยดูที่ต้นข้าวอีกทีหนึ่ง อืมแล้วสูตรนี่ผมแนะนำให้ใส่ทั้งสามตัวพี่น้อง แนะนำให้ใส่ทั้งสามตัว อืม เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราตัด เราตัดใบข้าว เราตัดต้นข้าวไปแล้วนี่ ข้าวนี่มันจะต้องการสารอาหารเพื่อที่จะมาบำรุงลำต้น เออ แล้วก็บำรุงใบ เออ แล้วก็เสริมสร้างรากด้วย เออ เพราะว่าอย่าง เพราะว่าเรานับหนึ่งใหม่ไงพี่น้อง เฮานับหนึ่งให้มันใหม่ เออ เพราะฉะนั้นนี่ ปุ๋ยนี่ต้องใส่ให้ครบทั้งสามตัว อืม ส่วนจะใส่ตัวไหนมากตัวไหนน้อย เออ เน้นตัวหน้าหรือว่าเน้นตัวหลัง หรือว่าเน้นตัวกลาง อะไรยังไงก็พี่น้องกับพิจารณาเบิ่งเอาพี่น้อง เอ็น พี เค ก็คือว่าไนโตรเจน โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส กับพี่น้องกับพิจารณาเบิ่งเอา อืม ส่วนวันตัดอะไรจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆเลยพี่น้อง เออ วันมือตัดเขาวันกำจัดวัชพืชนี่เดี๋ยวผมสิลงลงให้แบบเป็นแบบซีซั่นเลยพี่น้อง ดูลงให้ดูแบบเป็นตอนๆเลย เออ สำหรับไอ้ชาวนามือใหม่ที่บ่เคยเห็นหน้านี่ก็เดี๋ยวรอชมคลิปของผมพี่น้อง ผมจะลงให้ดูเรื่อยๆวิธีการทำนาปี นาข้าวแห้ง ไอ้ข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าหรือว่าข้าวเหนียวกขหกนะพี่น้อง เดี๋ยวผมจะลงให้ดูเรื่อยๆพี่น้อง เออ สำหรับชาวนามือใหม่ที่บ่เคยเฮ็ด เออ สำหรับไอ้ท่านใดที่เคยเฮ็ดแล้วก็บ่เพิ่นเก่งแล้วก็บ่เบิ่งก็ได้พี่น้อง เออ แต่ถ้าอยากดูก็ไม่เป็นไรพี่น้อง <laughs> เออ เพื่อเป็นวิทยาทานแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันพี่น้อง เออ ก็ย้ำอีกทีนึงพี่น้อง สำหรับนาใครที่หญ้าเยอะช่วงนี้ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันพี่น้อง อืม ปล่อยมันไปก่อน รอกำจัดทีเดียวพี่น้อง รอกำจัดทีเดียว รอกำจัดตอนน้ำมาช่วงเดือนสิงหาพี่น้อง เออ โอเคเนาะ เข้าใจตรงกัน ไม่ต้องคิดมาก เออ ซ้ำนี่แหละ